สวยมากตรงนี้ 7K2 ยังไงเอ่ยจ่าย skill ไปโอ้ 7K2 flick โอ้โหดูดิทุกคนดู 7K2 เขาดินู่นน่ะจังหวะนี้ช็อปไปดักหลัง 7K2 มาแล้วไหนพระเอกของเราดูดิโชว์ให้เขาดูหน่อยดิว่าเราก็ได้เหมือนกัน 7K2 ยังไงกระโดดไปจังหวะนี้แล้วแตกไปโอ้ยไอ้เหี้ยดูดิทุกคน
เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาต้องการซื้อหรือขายรหัสเกม ROV ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น PP7 เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ID ให้เลือกเริ่มต้นราคาเพียง 50 บาท เครดิตเยอะรีวิวเยอะปลอดภัยไม่โกงแน่นอนเพจแท้ยอดไลค์70,000 ขึ้นไปเดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel DARK นะสวัสดีนะเราก็จะมา reaction mage คนใหม่ของทีม bacon นะนั่นก็คือ 7K2 นั่นเองนะก็หลายๆคนที่ติดตาม bacon ก็น่าจะได้รู้ข่าวไปสักพักแล้วนะว่ามีมาร์คตอนนี้ประกาศพักการแข่งขันไปนะก็สำหรับ bacon ได้ mage คนใหม่มานะคือ 7K2 และนี่คือแมตช์แรกที่เขาลงแข่งให้กับทีม PopsBacon ไทม์นะเป็นการเจอกันระหว่างทีม bacon นะประเทศไทยเจอกับออคอมโบประเทศจีนนะใน AC ชิงแชมป์โลก 2020 นะก็สำหรับแมตช์นี้เพิ่งแข่งกันไปนะเราก็จะมาดูกันนะว่า เขาเป็นยังไงบ้างนะสำหรับ 7K2 เพราะว่าได้ข่าวมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะก่อนที่เรามา reaction หลังแข่งจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า เพราะว่าคือตอนดูสดอะนะเราก็แบบไม่ได้ดูไอ้นี่สักเท่าไหร่ใช่ไหมเพราะว่าเราก็จะดูรูปเกมโดยรวมแต่นี่คือเราจะมาโฟกัสที่เขาเลยว่าเขาเล่นแย่จริงหรือเปล่าเพราะแบบถ้าพูดกันตามตรงนะหลายๆคนน่าจะเห็นข่าวแล้วนะว่าแบบข่าวออกมาไม่ค่อยได้รับ ผลตอบรับที่ดีสักเท่าไหร่สำหรับ 7K2 นะเดี๋ยวมาจับตาดูเขาจริงๆกันดีว่าเขาเล่นแย่จริงหรือเปล่าเขาเล่นพลาดจริงเปล่าอ๋อจังหวะนี้เปิดใส่เทนเลยนะสำหรับ 7K2 นะก็เป็นการต่อเลือดไล่ไปนะเนี่ยนะอุ้ยต่อไปครึ่งนึงอยู่นะเจ็บอยู่นะสำหรับเทน ก็นี่เป็นแมตช์แรกของเขานะแน่นอนแหละว่าคนที่ขึ้นมาเล่นให้ทีมใหญ่ๆ ครั้งแรกอย่างเงี้ยแล้วก็ในทัวร์ระดับโลกแบบนี้แน่นอนแหละต้องมีการตื่นสนามเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นนะรอดูกันยาวๆนะอย่าเพิ่งตัดสินกันแค่แบบแมตช์2แมตช์นะให้รอดูจนจบทัวร์นะถ้าเขาแย่จริงเดี๋ยวก็จะมีแบบคนออกมาขยี้เขาเองนั่นแหละนะทุกคน โอเคไหนมาดูดิว่าการหยิบโลลิออนใช่ปะโลไลออนดินะคือหลายๆคนเรียกไม่เหมือนกันนะมันอ่านว่าลอเลียนก็ได้นะสำหรับ LORION เนี่ยมันอ่านว่าลอเลียนก็ได้หรือโลลิออนก็ได้หรือนักพากย์ <coughs> บางคนก็อ่านว่าโลไลออนนะซึ่งแปลว่าสิงโตนะ อุ๊ยเรื่องนี้แทงไปหนึ่งจังหวะ 7K2 มา คือเราจะจับตายแค่ 7K2 เท่านั้นนะว่าแบบการเดินเกมการจ่าย combo skill การเติม fight การเข้าจังหวะของเขาดีแค่ไหนนะแล้วหมูหวานตรงนี้โดนหรือเปล่าแตกหรือเปล่าแต่ด้วยความถึกคือไม่แตกง่ายๆแน่นอนนะเพราะว่าเพิ่งเวล3เองนะสำหรับลิปโป้นะ แล้วก็ damage มันไม่ได้พอ burst ขนาดนั้นเพราะคิกแนกมันเป็นประเภทที่แบบ burst ปุ๊บถ้าไม่ตายนะคือมันจะต้องรออีกสักพักอ่ะมันถึงจะจ่าย damage ได้สำหรับคิกแนก เพราะฉะนั้นถ้าเห็นคิกแนกโดดใส่ใครแล้วแบบเลือดยังเหลือครึ่งนึงอ่ะนะคุณดีใจได้เลยว่าช่วงต้นเกมเขาจะฆ่าไม่ได้แน่นอน
想要周旋在魔龙这边
ตรงนี้ก็พยายามต่อไปเรื่อยๆนะเพราะว่า <coughs> ตัวเองเป็นตัวโป๊กจากระยะไกลได้นะสำหรับโลจานมันว่าไงวะเป็นโลไลออนแล้วกันนะ
也不会打那么着急。但如果刚才那时间点马洛斯是上市，我觉得龙马
ให้แบบมันเหมือนคนอื่นเพราะว่าถ้าเรียกว่าลอเลียนเดี๋ยวหลายคนแบบ งงว่าตัวไหนว่าลอเลียนรู้จักแต่โลลิออนโลไลออน งั้นอ่านว่าโลไลออนแล้วกันชื่อมันเรียกยากอ่ะทุกคนนะ พยายามไม่พูดมาเอาตรงนี้เกตเซิร์ดโอ้แทงบัตรล้อพิซซ่าทั้งหนีไปตรงนี้รอดหรือเปล่าเกตเซิร์ดแล้วก็แตกไปโดน first blood แล้วตรงนี้หมูหวานได้หรือเปล่าโลไลออนเราอยู่ไหนเฮ้ยโลไลออนเข้าไปเติมอยู่เฮ้ย flicker เข้าไปโอ้แล้ว knock up ขึ้นสวยมากเฮ้ยเขาก็เล่นดีนะเนี่ยดูดิโอ้โหโลไลออนเฮ้ย 7K2 เล่นดีอยู่นะขอเรียกเป็นชื่อเขาแล้วกัน7K2 แล้วกันเฮ้ยก็เอาเรื่องอยู่นะเมื่อกี้เนี่ยจังหวะ flicker ข้ามเข้าไปแล้วก็ knock up ขึ้นนะได้ยี่หนานไปหนึ่งตัวเอาแล้วตรงนี้มาเวทป่าต่อแล้วตรงนี้เนี่ยเห็นปะเฮ้ยเขาก็โซนให้เพื่อนนะ เนี่ยนะอย่างที่บอกเลยคิงเนี่ยเห็นปะกระโดดใส่คือถ้าแบบเลือดลดไม่ถึงครึ่งอ่ะมันเล่นต่อไม่ได้แล้วเพราะว่า skill มันต้องใช้เวลาคิกแกมันไม่ใช่ตัวที่แบบทำ damage จากการโจมตีปกติได้เยอะอะไรขนาดนั้นไงมันใช้แบบจากพวก skill ซะมากกว่าในเมื่อเราใช้ skill ไปเซตหนึ่งแล้วแบบเขาไม่ตายมันก็ต้องรอนะสำหรับคิงในช่วงต้นเกมแต่คือ late game อ่ะมันสามารถสแปมหนึ่งแล้วแบบ ตีธรรมดาได้รัวๆนะเพราะว่าแบบ late game อ่ะ skill หนึ่งมันจะ cooldown เร็วมากนะประมาณ 2-3 วิเท่านั้นเองยิ่งแบบเราจ่าย skill หนึ่งไปแล้วเราเข้าไปตีเนี่ยมันก็จะลด cooldown ลงไปอีกนะสำหรับ skill หนึ่งของคิกเนี่ย นี่เป็นความรู้ ใครที่แบบไม่มีเวลาดูสดหรือแบบอยากดูเฉพาะแมตช์ไฮไลท์ก็สามารถติดตามที่เรา DARK ไว้ได้นะหรือฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะมี reaction แล้วก็วิเคราะห์แมตช์ไฮไลท์ให้ตลอดนะ
洛克德的一个 BOSS 正在拿，但是他应该就拉了。
แต่วันนี้คือถ้าพูดกันตามตรงก็ผลตอบรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับ 7K2 เปิดตัวได้แบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไม่ได้โดดเด่นอะไรเลยแล้วก็วันนี้ bacon แพ้ไปด้วยนะแมตช์หนึ่งก็คือที่เจอกับฮ่องกงแอตติจูดนะ แต่คือในแมตช์ที่เจอกับจีนในแมตช์นี้ก็เป็น bacon นะที่ชนะไป 2-0 อันนี้คือในเกมที่2นะเกมที่1ไม่ได้ reaction นะเพราะเกมที่1ถ้าพูดกันตามตรงมันหยุดเยอะเกินอ่ะแบบมีการหยุดเกมเยอะเราก็เลยแบบไม่อยากจะ reaction เท่าไหร่
小野怪就尽量摸，尽可能的去让他
แล้วตรงนี้ตรงกลางยังไงเอ่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงจ่าย skill ไปไหน
队友来支援才有办法吃这样。
คือเราเริ่มศึกษา skill ตัวนี้แล้วนะเริ่มแบบพอเข้าใจแล้วว่า skill แต่ละ skill ทำอะไรได้บ้างนะ โอ้แล้วตรงนั้นโอ้โห 7K2 เข้าไปเปิดเลยนะเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ เห็น mage เขาเดินไปโอ้โหแล้วคือตอด damage ไปมากโอ้แล้วกระโดดเข้าไปดูดิเฮ้ยเขากล้าเล่นนะ 7K2 เขากล้าเล่นอยู่นะ เฮ้ยเอาเรื่องขนาดนี้ทำไมหลายๆคนถึงด่าเขาวะ หลายคนเราสงสัยว่าด่าที่ไหนลองเข้าไปกลุ่ม DNA นะคนพูดถึง 7K2 ประมาณ 20 โพสต์เนี่ยในกลุ่ม DNA
这对 AC 来讲是好事，但对
แต่ก็อย่างที่บอกเลยนะว่ากลุ่ม DNA เขาเป็นกลุ่มที่เปิดให้แบบคนถกเถียงกันนะมันเลยแบบไม่มีการ กลัวกันนะ <laughs> พากันด่าเต็มเลยแล้วนี้ 7K2 ดักอยู่นะกับเกสเซิร์ดด้วยแล้วตรงนั้นบายเช็คแล้วกระโดดเข้ามา 7K2 เฮ้ยจ่าย skill ไป knock up ขึ้น knock up ขึ้นหรือเปล่าเฮ้ยยังไม่กด ulti เฮ้ยกดไปแล้วยังไงตรงนี้ skill ต่อไปแล้วแน่เป็น 7K2 หรือเปล่าที่ได้ kill เมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยแล้วนี้เทนถ่ายมายังไงเอ่ย 7K2 ยังอยู่ตรงโอ้ 7K2 โดน damage ไปหนักมากนะแล้วก็แตกไปอีกหนึ่งจังหวะนะแล้วก็ตรงนี้มอสน่าจะรอดหรือเปล่ามอสถอยไปมอสถอยมอสถอยได้อยู่นะมี 7K2 ที่แตกไปเมื่อกี้ก็ถือว่าแลก mage กันไปใช่ปะเพราะว่าเมื่อกี้นี่
这边他们的 combo 又
เขาอ่านว่าอะไรชื่อเขา
对
บายโชกเหรอ
顺推，然后因为他
หรือว่าบิ๊กหรือว่าอะไรวะชื่อของ mage ฝั่งนู้นนะ ชื่อเขาแปลกๆหน่อยนะแต่ยี่หนานนี่เราคุ้นๆอยู่นะยี่หนาน
对 AC 的话这一波的回包，我觉得
ซีก็อตทู ลินชวนเหรอ
感觉
แล้วก็สตาร์ชาร์ก
现在小小落后，但是他还
เป็นคนจีนเนาะชื่อก็อาจจะแปลกๆแต่คนนี้เราเรียกเขาว่าบายแล้วกันนะสำหรับ mage นะ mage ฝั่งจีนนะเรียกว่าบายแล้วกัน แล้วตรงนี้ 7K2 มา จ่าย skill หนึ่งไปอันนี้คือ skill หนึ่งของโลไลออนนะ
被消耗。
我觉得农迪从凯撒转到
ก็อย่างที่บอกเลยว่าภาพที่ไทยมันไม่ชัดนะแต่คือวันนี้มาดูที่ไต้หวันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ
射手边的一个表现，我觉得很亮眼。
很亮眼啊，就是没有那种适应不良的问题，是
เสียงภาคอาจจะเป็นของไต้หวัน เพราะว่าของไต้หวันที่อย่างน้อยๆมันชัดกว่าไทยอ่ะเท่าที่เราเทียบดู
完完全全没有。他很清楚知道说，哎，这只角色拿来我要干嘛？在团战中我该扮演怎样的角色，用怎样的方式来帮助队伍。
是的，
แล้วตรงนี้ยังไงโรเลออน
来看到中路一个 C 又是被消耗了。
7K2 ใจเย็นอยู่นะ
虽然说农迪
เพราะว่าจริงๆคืออีกนิดมันก็แบบไม่ได้บางอะไรเนาะมันเป็น
肯定在RPL 里面投了一个例行赛就已经转点来到了一个魔路，
mage แบบกึ่งถึกๆนิดนึงอ่ะอีกนิดอ่ะ
但是来到AIC 再次看到他的一个表现，
เห็นปะอย่างเช่น item ที่ออกมาก็จะขึ้นเป็นอโกนี่มาซึ่งได้เกาะด้วยอ่ะแล้วตรงนี้หมูหวานโดนอีกหรือเปล่าจังหวะนี้ยังไงจับมาหนึ่งตัวแล้วกระโดดเข้ามาตรงนี้ยังไงเอ่ยหมูหวานแตกใบแรกได้น่าจะได้ยี่หนานไปด้วยนะก็สวยอยู่นะ
自己应该算是很强。是。好，现在看到是上半部被他的状况伤害，但是回头是两个出来，过到这对方吕布想反塔回血也是没办法，
แลกยี่หนานไปได้ด้วย
变成说是这个2夹1的一个情况下的话，被变成1
แล้วตรงนี้เจ็บคู่นะเจ็บคู่
换1的一个局面。
น้องตีจ่าย skill ไปตรงนี้หลินขู่ยังไงโอ้ยเจ็บคู่นะมอสจะช็อกหรือเปล่าจังหวะนี้ช็อกไปดักหลัง
但是这对AC 来讲是好事，因为那个头的
是的，哇，一个风阵
7K2 มาแล้วไหนพระเอกของเราดูดิโชว์ให้เขาดูหน่อยดิว่าเราก็ได้เหมือนกัน 7K2 ยังไงกระโดดไปจังหวะนี้และแตกไปโอ้ยไอ้เหี้ยดูดิทุกคนโอ้ขอโทษขออภัยหลุดคำหยาบคือโอ้เขาเล่นดีขนาดนี้ทำไมถึงว่าเขาวะเนี่ย
是居然的一个正面的进，还有一个二技能回身，同时洛里昂成功吃到一个萨尼。
萨尼这场真的
เฮ้ยการเติมไฟการเข้าจังหวะการจ่าย skill คือถือว่าดีเลยนะ
其实我觉得只要有汉雅，对面坦克都很强。
ในระดับหนึ่ง skill shot ถือว่าแบบได้อยู่
现在转到了中路喽。
ยังไม่เห็นแบบช็อตที่เล่นพลาดที่น่าเกลียดอะไรเลยนะจนถึงตอนนี้เกมที่ประมาณ10 กว่านาทีนะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ตรงนี้เห็นปะเนี่ยไม่เดินผ่านนะใช้
下半部成功带掉塔之后，来看一下Megan 的话应该会先往
skill ผ่านเอาเนี่ยก็ถือว่า safe ใน
刚刚没有要先往中路去往
ระดับหนึ่ง ถ้าแบบเดินผ่านถึงจะน่าแบบน่าด่าหน่อยนะว่าแบบเดินผ่านทำไม
上半部，反倒是吕克回城跟诺可西做了一波换线。
เขาก็ใช้ skill ผ่านไปเมื่อกี้เนี่ย
是，那做完换线之后，变成痛苦的是吕布了。
คิกเนี่ยก็บินฟรีไป
对，
哎，
下一个受害者。
但是这样子下路这边只有诺可西的状况，
ตอนนี้การเงินคือสูสีมากนะ 20K เท่ากันเลยสำหรับทีมป๊อป bacon แล้วก็ออคอมโบ
哦，感觉打不太穿，因为小丑打诺可西是打不太动的。
是。没有要去做回包，反而吃了摩克的时候往上半部走。
และตรงนี้ยังไงเอา
来看一下洛里昂的一个位置，
เดี๋ยวนะ ulti นี่
是没 办法将自身的一个回血量去控制打出来哦，因为毕竟刚刚是
what the fuck <coughs> ไม่เป็นไร <laughs> พลาดได้พลาดได้โอ้เมื่อกี้เดี๋ยว
有点被包围的概念。
อ๋อน่าจะเป็นช็อตที่เขาอัดมาลงในกลุ่มเมื่อกี้คือน่าจะเป็นช็อตที่
是他一个人去包
哦，是这样子。
กด ultimate ไม่ติดนะคือเมื่อกี้จ่าย skill หนึ่งไปถ้ากด ultimate แล้วก็กระโดดเข้าไปคือมันจะ knock up ขึ้นไงมันจะเป็นแบบ
是这样子，因为他应该是想要用一边去守那个塔，所以他 就直接自己一个人陷进去。
对，
CC โอ้แล้วตรงนี้โอ้มอสจ่ายสวยมาก
两个破坏是压到两名成员，
โอ้เมื่อกี้ถือว่า 7K2 พลาดจริงเมื่อกี้นะแค่ skill หนึ่งแล้วแบบ
但是刚刚应该是有解掉，因为没有闪飞的动画。
อยู่ดีกด skill สองเข้าไปเลยนะ
是。
ulti ไม่กดได้กด
哇，那这样子中路塔掉了之后，接下来梅根的野区该怎么办呢？
ulti ไม่ติดหรือว่าแบบมือไม่ถึงหรือว่าแบบตื่นสนามหรืออะไรก็ไม่รู้นะ แต่ก็ถือว่าพลาดใหญ่อยู่เมื่อกี้เนี่ยป้อมกลางแตกด้วย
因为掉了是蛮关键的中路外塔。
是，
และตรงนี้ยังไงเอ่ยมังกรใหม่นี่เป็นหุ่นยนต์นะเว้ยมังกรใหม่ดูดิ
原先剧本应该看起来应该是Megan 拿到中路外塔之后，转点来到了上半部拔完再拿对方 AC 的中塔，但没想到竟然是AC 先拔了Megan 的中路外塔。
ไม่ใช่หุ่นยนต์ดูเป็นสัตว์ประหลาดในเรื่องอุลตร้าแมนปะ ถ้าจำไม่ผิด
没错。
แล้วตรงนี้ 7K2 มาจ่าย
现在他们现在到了一个2-3。
skill เคลียร์ creep
哦，一个亚格尼斯握到了对方的
โอ้ยและสตาร์ชาร์กโดนลากมาเมื่อกี้นี่โอ้โหหมูหวานลากแทงเลยเหรอแล้วตรงนี้ 7K2
最后一个萨尼虽然半血还是抓到很好的。
จ่าย skill ต่อไปนะโอ้และตรงนี้ใครแตกน้องตีแตกนะแต่ซีก็อตก็เจ็บบ้างเหมือนกันตรงนี้เกตเสิร์ตมาล้างแค้นให้ซีก็ได้และยี่หนานตรงนี้เหลือคนเดียว 7K2 เราเดินมาเติมแล้วยังไงจ่าย
转点来到上半部汉雅农已经倒下了，而且这边进场的龙马换掉了对面大招。再来看到是一男，
skill ไปไหม 7K2 กด ulti เลยหรือเปล่าอ้าว
一男的一个血量非常非常痛苦，小心吸不起来，
เมื่อกี้ได้กด ulti แล้วแบบพยายามให้มันพุ่ง
觉得难受。
亏啊！
เข้าไปนะ
我觉得他为了要抓汉雅抓太深了，因为其实你把他打残，你让汉雅回家，你是有机会拿那座塔的，没有必要把自己的头栽进去这样子。
对。
对啊，你只要把他打残，你就可以拿到东西，你不一定要说真的拿到这个头。你拆塔你也有经济啊，
แล้วตรงนี้เปิด Dark Slayer เลยนะสำหรับทีมไทยนะในนาทีที่ 9 1 2 4 อ้าวเดี๋ยวนะ 7K2 ไปตายตอนไหนอยู่วะเนี่ยอ๋อ
也有等级的增加。
是。
จะได้ตรงกลางตรงกลาง
所以这边的话，我会觉得说是在
แต่ยิงก็ไม่ได้ถือว่าเล่นแย่นะก็ถือว่าเกณฑ์ในระดับกลางๆแล้วกันอ่ะ
佩纳卡这边有点稍微辛苦了些哦。
ไม่ได้แบบโดดเด่นมากแต่ก็ไม่ได้แย่จนเกินไป
一点被消耗的话， Bacon 他们的资源速度一定会来嘛。
แต่ถ้าถามเราว่าถ้าเทียบกับมีมาร์คใคร
对。
那来的话，你反而是掉两个人头，掉了一个凯撒，连这个还掉。
ทำได้ดีกว่าแน่นอนแหละว่าต้องเป็นมีมาร์คนะ ในสายตาเราตอนนี้คือมีมาร์คยังทำได้ดีกว่า 7K2 อยู่แต่
对，非常非常的亏。
是。
ก็ดูกันยาวๆนะเราอย่าเพิ่งตัดสินใครแค่แมตช์2แมตช์นะ
那在这时间点，因为凯撒，我觉得一直以来都是推动游戏进展很关键的一个重要物件。
รอให้เขาแบบ ไอ้นี่ก่อนนะบางทีมันอาจจะยังไม่เข้ากันด้วยแหละนะเพราะว่า 7K2 เพิ่งเข้าทีม PopsBacon ทำมาอาจจะแบบ
一旦拿到凯撒之后，我觉得接下来这个
ยังจับทางกันไม่ได้ว่าจังหวะนี้ควรจะจ่ายตรงนี้นะควรจะเชื่อใจอะไรยังไง
节奏可能会开始慢慢的又回到培根这边了。
是。好，趁现在这个时间点的话，有一个小道消息要跟大家好好来补充一下，
แล้วตรงนี้ซีก็อตโผล่ด้านล่างยังไงเอ่ยแล้วหมูหวานไปดักตรงนั้น
就是在于Bacon 的母丸跟农迪，其实两位他们都是
กลับไปโดนแน่นอนแล้วตรงนี้น้องตีมาด้วยหมูหวานมีตีนะ น้องตีตรงนี้โดนกับซีก็อตแล้วหมูหวานจ่ายตีไปจับได้ไหมจับไม่ได้นะ
像母丸他是凯撒路起家，然后这边等于说回到本命位。
是。
แล้วนี้ 7K2 ยังไงเอ่ย 7K2
对，在过往的在其余队伍里面浪的时候，有换位到了是魔路的一个边线，那农迪也是啊，其实是魔路起家，然后之前打
是。
ตรงนี้
过凯撒，又再次回到了本命位。
ulti ไปแล้วนะสำหรับ 7K2 knock up ขึ้นหรือเปล่าอู้
好，再回到是来自战场里面，来被拉高，雷锋等级用掉了，又花一气，差点把入脸给切爆了，这血量还
knock up ขึ้นอู้แล้วจ่ายไป knock up สวยมากแล้วตรงนี้ 7K2 โดนอีก flicker มีไหมอ่ะ skill ออกมาได้อยู่นะ จ่าย skill ไปทำ damage อีกเฮ้ย 7K2 ยังรอดอ่ะโอ้โหเมื่อกี้ 7K2 เข้าไปเปิดให้อย่างสวยแล้วมันมีคนตายหรือเปล่าอู้ไม่แตกสักตัวอ่ะแล้วเป็นบายนะที่แตกไปหนึ่งตัวนะแล้วก็ตรงนี้ยี่หนาน่าจะแตกไปอีกหนึ่งตัวนะเฮ้ยสวยนะ 7K2 เข้าไปเปิดให้เลยนะเมื่อกี้เนี่ย
给予的消耗。再来看一下这边的一个战场，这边来个失落被火箭烧，母丸不愧是本命位啊，带走对方一个是另一方面的话，刚刚在开片过程当中也是被汉雅带一个正着。
แล้วยังรอดกลับออกมาได้ด้วยนะก็ถือว่าทำดีมากเลยนะ
哇，刚才没有，叔叔是跟不上去关汉雅，就是战场整个
โอ้แต่คือคนที่โดดเด่นมากในเกมนี้คือหมูหวานนะ511 โดดเด่นจริงหมูหวานในเกมเนี้ย
打太散开来了。那这种状况下，你战场打得这么散这么开，最后局面一定是会导向于拉打能力阵容，拉打阵容比较强的
หมูหวานนี่ก็ยินดีด้วยนะกลับมาตำแหน่งเดิมของเขาได้คือ offlane แล้วก็โยกเอาน้องตีไป
这边，
lane carry นะ
是。
所以有点可惜。我觉得克里纳卡要先帮那个克里纳卡找位，
แล้วตรงนี้ป้อมด้านบนยังไงเอ่ยจะเอาหรือเปล่า 7K2 เราอยู่ไหน 7K2 เข้ามาเติมอยู่นะรอเล่นอยู่ด้านหลังนะจ่าย skill หนึ่งไปอีกแล้วก็ skill โยกไปอีกหนึ่งครั้ง
找汉雅位，让他知道说我今天要跳谁进场，才有办法达到最大的效益。
แต่ด้านล่างมีใครที่ดันไปสำหรับซีก็อตนะดันไปแล้วเดินไปเจอหมูหวานตรงนี้ยังไงเอ่ยโอ้ยแต่ซีคอตก็เวล 15นะหมูหวานอย่าเล่นหมูหวานอย่าเล่นอุ้ยเขาเวลห่างกันนะเวลห่างกัน
是。不过克里纳卡这边捕捉到的效果相当好哦。再看到丸子拉回在那个这边的话，被这文化也赶到了，
แต่ตรงนี้เจเคเจเสิร์ตมาเติมแล้วแตกไปเอาจริงเมื่อกี้ซีก็อตสามารถ solo queue หมูหวานได้นะถ้าแบบเล่นดีๆถ้าแบบ
总算是把克里纳卡给带走，因为他直接脸就推了两塔哦。
หลบการโดนจับดีๆนะสามารถ solo queue ได้เดี๋ยวนะ
是，
what the fuck
刚这边其实他是走掉，但是他太贴了，他应该想说不会有人过来，
เฮ้ย เราเห็นของแปลกว่ะทุกคนลิปโป้ขึ้นดาบคิเหรอ
他可能会想，他是赌培根这边 会想要继续试着集结压塔。
What are you doing ลิปโป้ คุณกำลังทำอะไรอยู่นั่นน่ะ
是，我觉得他反而是有一点，
เดี๋ยวนะไม่ได้ขึ้น item ผิดใช่ป่ะเดี๋ยว
魔龙牌他打下去，
คิกแน็กขึ้นไนเพจมาทำไม
觉得打在母王身上好像蛮痛的，
对，
所以再回头再扑一下，
好，
就感觉你那个扑可以拿来逃命，就也在扑上太可惜了。
แปลกๆหลายอย่างเลยนะ คิกแน็กขึ้นไนเพจมาทำไมในเมื่อเฮ้ย ทีม PopsBacon damage เวท 2ตัวเลยนะ
就是拿来飞这样，对，要逃跑。但我觉得想法是会觉得说，他觉得龙马或者其他人不会回来协防，
เขาขึ้นไนเพจมาทำไมวะ โอ้โหงงมากเลยนะแทนที่จะขึ้นเรียนออฟทอยอะไรอย่างงี้มาต้านทาน
他觉得他们应该会继续压，就是
是，可能1打1的情况下的话，就算被抓，猫死不要起来OK，
damage เวทแต่คือขึ้นไนเพจมานะนี่แหละนะจีนนะเราไม่เข้าใจเขาแบบนี้เลยนะว่าเขาคิดอะไรอยู่
但就是龙马后面伤害。
เขาขึ้น item ค่อนข้างที่จะแปลกนิดนึงและตรงนี้จีนยังไงเอ่ย 7K2 เข้าไปต่อโอ้โหเจ็บมากนะแล้ว
右边沟通上可能还是要再沟通好一些些。
7K2 นี้หลบออกมาได้นะคือมันเป็น
是。
mage ระยะแล้วตรงนี้กระโดดใส่เกสเซอร์ตาย 7K2 knock up ขึ้นไปโดนใครหรือเปล่ารู้สึกว่าจะโดนสตาร์ชาร์จนะแล้วตรงนี้ fight นัวเนียกันมาก 7K2 โดนไล่อยู่ด้านหลังโดดออกมาได้นะเรื่องนี้มอสปอดอยู่ไปปอดที่อะไรปาดอยู่เยอะมากเอาแล้วซีก็แตกไปหนึ่งตัวโอ้แล้วมอสช็อกมาสวยมากแล้ว 7K2 ตรงนี้ยังไงเอ่ย
往的话被纳卡清场，没错，他两下直接带走开了出来。但这边的话，刚刚有洛桑的球球叫了回来之后，但这边的话是Moss 一个位置，还有洛可西其实位置的点位的相当丑丑，但是一个雷魔阵进场这边小丑位置是被汉雅给带走了，而母王的话现在一个人在玩两个人，
เล่นไปดิเล่นไปเลยเล่นได้เนี่ยเล่นได้เนี่ยเกสเซอร์แตกแค่ตัวเดียวโอ้แล้วหมูหวานคือไปไล่แบบตะเพิดไปเลยนะ
哇，
一个人在玩两个人，
โอ้ 7K2 เสือ
对，
knock up สวยแล้วก็โยกหลบออกมาสวยอยู่
我这女人够大胆。
真的。
แต่เมื่อกี้มอสก็ทำสวยเหมือนกันนะกระโดดช็อกไป
刚才雷魔阵位置卡得很好，让小丑自己一个人在那边 跟汉雅补分互殴。
แล้วตรงนี้ mid lane ได้หรือเปล่า
是，
น่าจะไม่ได้นะเพราะฝั่งตรงข้ามมี 3 คน
我觉得在于Moss 的马洛斯有一个很棒的地方在于，
แล้วก็มีเทนกับลิปโป้แล้วก็อีกนิดที่เคลียร์ค่อนข้างที่เร็วด้วยโดยเฉพาะอีกนิดนะสามารถ ultimate แบบ
他不会当第一进场的人，他都是当二次进场。
เคลียร์ creep ได้แบบ wave หนึ่งเต็มๆเลยนะ
没错，他是拿来中那个
1 2 ultimate อะไรเงี้ยล้างแบบล้างได้ wave หนึ่งเลย
怎么讲？好，你们要打，你们打了，那我就把门关起来，还是当关门的那个人。
是，就是非个人被对方AC 追击的过程的时候，会先当
คือเราขัดใจภาพมากอ่ะมันแบบไม่คมชัดอ่ะเหมือนดูภาพประมาณ 720p เลยนะ
一点点弱势的那一方，就说哦，不要，你不要来打我。
คืนนี้อย่ามาโทษว่าแบบภาพ channel เราไม่ชัดนะเราพยายามหาชัดที่สุดให้แล้วแต่คือมันได้แค่นี้จริงๆว่ะ
就在这个时候，马洛斯就会说我来，然后回头一跳，
没错，
就刚好可以拦截到 AC 一个很关键的撤退位哦。
是，
แล้วตอนนี้พยายามโซนได้
因为Moss 他的马洛斯在一开始会战前，他其实不会急着要开大动作，
Dark Slayer ไปในนาทีที่ 14 นะ น่าจะเหลืออีก fight เดียวแล้วจบเลยแหละเกมเนี้ย
把自己当成真正的开战的，他反而是打一个比较像是挡拆的
สกอร์ 7K2 1-2-7 ไม่ถือว่าแย่นะ assist เยอะที่สุด
是，
方式。
ในเกม
因为我们太常看到是有很多马洛斯都当第一进场的，
7 assist เยอะกว่า roam อีก
对，
那通常都是秒掉，然后没人跟得到。
是，
对，反而是 Moss 这种二拍进场的来说，我觉得是漂亮的一个抉择哦。
我觉得给敌人的压力会更大啦，因为毕竟对有马洛斯有雷魔阵的马洛斯跟没雷魔阵的马洛斯的威胁力是差很多的，
是的，
给人家心理压力也不一样。
对。回头再一个试魂转，有探查到是 AC 他们在草丛里面。
哇，但是洛可西已经把所有兵线整理的非常的好哎，
对。
而且这时间点凯撒也没有要出声，反而是在这一波龙之后的20秒后。
14 นาที 40 วินะตอนนี้คือ
是。
พยายามไม่นิ่งกันอยู่นะเกมสูสีอยู่นะ46ต่อ 44 แล้วตรงนี้ fight ยังไงเอ่ย
好，再来看到是两边在草丛里面的拉扯，哇，两边又
เอาแล้วจับใครมาได้นั่นน่ะอุ้ยสวยแล้วตับซีจับ
问到人了。虽然问到是萨尼，但是把他给的话也是相当之重要的一件事情哦。
สตาร์ชาร์กมาได้นะเป็น roam นะแต่ก็เจ็บหนักมากโอ้แล้วตรงนี้คุณนายปิดไปเสิร์ชแล้วช็อกไปสวยมากตรงนี้ 7K2 ยังไงเอ่ยจ่าย
再看一个进场，员外到是在萨尼了。
skill ไปโอ้ 7K2 flick โอ้โหดูดิทุกคนดู 7K2 เข้าดินู่นน่ะเข้าไปโซนข้างหลังแล้วดูไปไล่ข้างหลังนู่น 7K2 ไล่อยู่ข้างหลังคนเดียวโอ้โห
再来看到的话是无尾龙这边的话也成功抓到是在小丑脸上，但是转到时间段的进场可以纳卡成功带掉沙哑，两边的话你追我找啊，
เอาเรื่องนะเอาแล้วตรงนี้เกตเสิร์ชปะทะกับซีก็อตยังไงเอ่ยแข่งครั้งเดียวน่าจะแตกเลยตรงนี้เลือกที่จะวัดต่อฟิก
剩下了小丑进去了，但是你怎么
นายบินไปนายรอดแล้วนะเพื่อนซีก็อต
怎么这么拱？
哇，
มึงก็ <laughs> เรียกแค่นั้นมึงหันกลับมาทำไมวะ
等一下，
这个员外追丫鬟，这丫鬟好大胆
นะ <coughs> จีนสไตล์นะทุกคนนะโอ้และ
啊！
7K2 เมื่อกี้แม่งเข้าไปล้วงข้างหลังแล้วก็ไปโซนข้างหลังให้นะเมื่อกี้เนี่ยถือว่าดี
哇，直接进来了
哇，怎么会这样？
เลยนะ
啊！
โอ้แล้วตรงนี้ 7K2 บอกว่ามาดิถึงเวลาพี่เล่นแล้วคนกระโดดเข้าไปแล้ว 7K2 ก็กระโดดเข้าไปรวบอีกหนึ่ง
员外也是啊，你都进来了，我就不收你。
走了，
จังหวะโอ้โห
对啊，
他真的刚才已经走了欸。
เอาเรื่อง
是。
เฮ้ยเอาจริงๆถ้าให้เต็ม
那在下半部的话，刚刚是由贝斯特也拦不住对方Bacon 的成员，
10 นี่อยู่ที่ประมาณ 7 เลยนะ2 2 4 โหสกอร์ดูดีเลยนะไม่ได้ถือว่าแย่เลยนะเว้ยเจอกับจีนอ่ะ
恭喜Bacon 2比0的成绩拿下了是小组赛第二天的比赛。
อุ้ยถือว่าดีในระดับหนึ่งอ่ะเราให้สัก 7เต็ม 10 แล้วกันณปัจจุบันนี้นะเพราะในเกมนี้มีเกมที่แพ้อยู่นะ
是，虽然NC 的会战球员真的都还蛮不错，但是
ก็ให้เขาไปสัก7เต็ม 10 แล้วกันนะก็ใครชื่นชอบนะ reaction แล้วก็มีคอมเมนต์อะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
汉雅这角色的解法，他们可能还